สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันดับแรกให้น้องตะวันแนะนำตัวก่อน
พี่วินกับน้องตะวัน น้องตะวันค่ะ
ชื่อตะวันนะคะ อายุ 48 ปีค่ะ
ค่ะ ทำอาชีพอะไรคะ
4 ปี
เป็นขายของในเน็ตแล้วก็มีร้านช็อปเล็กๆอะค่ะ แล้วก็เวลาว่างก็จะช่วยพี่เขาจัดหานักแสดงค่ะ
แล้วเราเคยไปได้เล่นหรือได้ไปแสดงบ้างไหมคะ
อ๋อ เออ
เคยค่ะ
เคยเจอบอสไหม
เคยค่ะ
เอาเราหน้าไง
นี่ไง
เคยน่าจะปีที่แล้วไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เจอบ่อยๆเจอเหมือนเจอทั้ง
เคยเจอค่ะ
ไป
คู่เลยนะฮะเหมือนเจอ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเล่นด้วยทั้งคู่เลย
คู่เลย
ใช่ค่ะ
เวลาเราไปเล่นให้พี่วิน พี่วินเขาให้ตังค์เราเท่าไหร่น้องตะวัน
ให้เต็มค่ะไม่หักเลย
อ่า
เน่ เอาความสวย
เจอกันได้ยังไงฮะสองคนนี้
คือก่อนหน้านั้นอ่ะพี่มีแฟนอยู่แล้วก็เลิกกับแฟนแต่แฟนคนนั้นเป็นเกย์คือมารู้ตอนหลังว่าเป็นเกย์
อ๋อ
ก็เลยเลิก
ก็
อืม
กัน
ชอบอยู่กันมาประมาณ4 ปีอะค่ะประมาณ
โอ้โห
ค่ะ
4-5 ปีแล้วก็พอตอนหลังเราจับได้ว่า
ก็มัน
เขาแบบมีเด็กผู้ชายอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็บอกเพื่อนโน่นนี่นั่นซึ่งแบบพอตอนหลังเราเห็นแชทเห็นไลน์อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่
เราก็เลยเลิก
ก็เลยเลิกค่ะ
แล้วไปเจอพี่เขาได้ไงคะ
ช่วงนั้นที่เราเลิกกับแฟนใหม่ๆแล้วก็ เพื่อนเนี่ยคือเขาทำทัวร์แล้วนานๆก็จะมาเจอกันทีแล้วว่าวันนั้นมาแล้วก็เขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนมาด้วยนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนหญิงเพื่อนชายเราไม่ได้เจอกันนานมากแต่ว่าพอมา
เขาพามาด้วย
เขาก็พาพี่วินมาเขา
อ๋อ
พามาแล้วก็ ซึ่งเจอกันครั้งแรก
พี่วินปิ๊งเลยไหม
ก็ถามว่าปิ๊งไหมมันก็ไม่เชิงปิ๊ง
อันนี้ปิ๊งก่อน
เอาเล
เออ
อ้าวพี่
ย
จีบก่อนจีบก่อนเลย
ตะวัน
อันนี้ปิ๊งก่อนนะ
น้องตะวันทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
เหมือนกับว่า
ไปปิ๊งอะไรเขาชอบเขาตรงไหน
ไม่แบบคือมันผู้ชายที่เราคิดไว้อะสเปคเราคือแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอตอนหลังก็โทรหาเพื่อนบ่อยแล้วก็ให้เพื่อนนะคะบอกว่าเฮ้ยถ้ามาหาเราอะหรือนัดกินข้าวชวนพี่คนนี้เข้ามาด้วยนะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่วินโสดไหมตอนนั้นอะ
ก็แบบ
โสดครับ
โสด
อกหักใหม่
ค่ะ
แต่มาเจอน้องตะวันตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไร
อ่า
ไม่ได้คิดอะไร
อ๋อแล้วมันไปเริ่มสานสัมพันธ์ตรงไหนคะ
เริ่ม
ตอนไหน
สักประมาณ 2-3 เดือนแล้วก็ขอเบอร์พี่เขาพอขอแล้วก็นัดกันทานข้าวนัดทานข้าวตื
อ ม
ใครโทรหาน้องตะวันโทรหาเหรอ
อนทานข้าว เราโทรหาเองค่ะ
น้องตะวัน
โอเค คุณพี่
เออ
ใช้เวลานานไหมฮะกว่าจะบอกว่าชอบพี่เขา
ไม่นานค่ะ
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงเท่านั้นเองแน่นอน
ว้า
ไวไป
ไม่นาน
ไวไป
เอาไว้ไป
ค่ะ ประมาณ1 เดือนค่ะไม่นานเดือนหนึ่ง
แล้วเราสารภาพยังไงเนี่ยสารภาพที่วันนั้นพูดกับพี่เขายังไง
คือ บอกพี่แบบ
ทำเลยทำเลยทำโชว์เลย
ไม่
เออ
ตรงนี้เลย
โอ๊ย พี่หนูอะชอบพี่นะ
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่โอ้
พี่แป๊บนึงนะขอโทษนะ แต่พี่นวันขอโทษนะ
เดินเข้าไปจับเลย
ไหนไหนลองทำโชว์สิไอ้ไม่ พี่คือพี่
เหมือนจะไม่ท
เหมือนจะไม่ทำอ่ะ
ไม่แบบพี่แบบคือแบบพี่อะสเปคหนูเลยนะหนูชอบพี่แบบเนี้ยที่เป็นผู้ชายพี่ดูแล้วแบบพี่ดูอบอุ่นอะคือดูกับเราแล้วเรามีความสุขอะคือบอกพี่เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ำแล้วพี่เขาบอกว่าไง
คือบอก
คิดอยู่พักหนึ่ง
อยู่พักนึง
พักหนึ่งก็
งงนะพี่เนาะ
แต่ว่าก็รู้สึกว่าคือในระยะหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีอะมีจิตใจดีที่ว่าดูแลเราเอาใจใส่เราอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า โอเคอะก็เลยตอบตกลงไป
อ๋
ครับ
อ
ก็พักคบกันสักพักหนึ่งก็ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยคือเราก็เห็นพี่เขาเป็นคนสำอางอะครีมประทินโฉมมีทุกอย่างอะ
เออ
อ๋อ
ซึ่งเราผู้หญิงเราไม่ได้มีขนาดนั้นใจคิดเฮ้ยกูโดนเกย์อีกแล้วไหมนี่อะไรคือประมาณอย่างเงี้ยในใจอะ
อ๋อ
แผลมีแผล
เฮ้ย กูแบบคืออะไรมันจะโดนไหมก็คือก็ได้แต่เก็บในใจก็คือไม่กล้าที่จะคุยกับเขาแต่พอช่วงหลังเฮ้ยพี่เขาไปงานบ่อยจะมีเด็กพาเด็กไป
ฮะ
casting โน่นนี่นั่นก็จะมีหนุ่มๆหล่อๆอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
คิดเยอะคือไม่กล้าพูดกลัวทะเลาะกลัวอะไรเหมือนกับคนแรกที่เราถามแบบ
อ๋อ
แล้วก็เอ้ยคิดจนแบบ คนจนจะกินยาตาย
หรอ
<laughs> คือว่าเฮ้ย
นานขนาดไหนพี่ที่พี่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ
อุ้ยเกือบปีอะค่ะ
โอ้โห
เกือบปี
ทำไมไม่ถามให้จบไป
อ๋อ
คือด้วยความที่เรามีประสบการณ์ครั้งแรก
กับคนเก่า
ใช่ค่ะ
มีบาดแผลอยู่ก็เลยไม่กล้า
ใช่ใช่ค่ะเรา
และอะไรทำให้เราหยุดไม่กินยาฆ่าตัวตาย
เขามาเจอก่อน <laughs> เขามาเจอใช่ค่ะแล้วเขา
เหรอ
อ๋อ
ก็ถามว่าทำไมทำแบบนี้อะไรเงี้ยมีอะไรทำไมไม่ถามอะไรเงี้ยทำไมต้องคิดอะไรไปเองอะไรเงี้ย
อืม ซึ่งจริงๆก็ไม่น่าสงสัยอะไรมากเลยเพราะพี่เขาแค่ตื่นมากลางดึกแล้วก็ติดขนตา
เออ
ไม่ใช่
<laughs>
ปัดมาสคาร่า
เขาแค่
ใส่
แล้วก็
ดูแลตัว
เอง
ปัดมาสคาร่า
เอง
ไม่ใช่
อ๋อแค่นั้นเอง
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เขามีเด็กในสังกัดเยอะและเด็กบางทีก็ชอบแกล้งไงเด็กวัยทโมนอะไรอย่างนี้
ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ
มาเช็คเด็กว่าแต่งตัวเรียบร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อแล้วยังไง
แล้วก็แบบ แล้วก็
คุณพี่
พอหลังจากนั้นพี่เขาก็จะดุพี่เขาบอกว่ามีอะไรทำไม ไม่ถามคือไม่ทำไมไม่ถามเขาทำไมชอบคิดอะไรไปเองอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นของเขาก็จะว่าเขาทำงานเยอะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้เลิกคิดไปเองยัง
อะไรประมาณ คุยกันแล้ว ไม่ได้คิดไปเองแล้วค่ะ
เข้าใจกันแล้วนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำเนี่ยก็เพราะ ตัวเองทั้งนั้นเลย
อ๋อ
อ๋อ
เคลียร์กันยังไงพี่บอกเขาว่าไงเรายังไง
ก็บอกว่าคือขอให้มีความเชื่อใจเพราะตลอดเวลาเนี่ยพี่ไม่เคยแสดงความหรือว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวคอยปอกลอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีแต่ คือทำทุกอย่าง
ก็เหมือนแบบคือเรามีบาดแผลจากคนแรกที่ว่าคือ
ไม่ไว้ใจไปแล้ว
ทรัพย์สินเงินทองอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ๋อ
โดนหมดเลย
โดนเยอะคือให้เยอะค่ะให้เยอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะมันผ่านไปแล้วค่ะ
ทำไมเราเข้าใจเขาดีจังเลยอ่ะ
ค่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะทุกคนต้องมีประสบการณ์ค่ะ เขาเรียกว่าการกระจายรายได้ อย่าคิดมาก
ก็หลังจากนั้นก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่ที่มีเรื่องก็จนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณเกือบ10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้ววันนี้มีอะไรอยากจะบอกกันบ้าง
คือทุกวันนี้ก็รักมากขึ้นเป็นห่วงเขานะครับว่าบางทีเขาก็ นะทำงานหนักเหมือนกับเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยให้เขาดูแลสุขภาพนะครับ
แล้วเราล่ะน้องตะวัน
เช่นกันค่ะก็อยากให้พี่เขาแบบคือดูแลตัวเองให้มากขึ้นอย่าหักโหมเรื่องงานเพราะว่า คือมีอะไรก็แบบคือให้ช่วยอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนที่มีอะไรแล้วเขาจะไม่ค่อยบอกเรา เหมือนกับบางครั้งให้เรารู้เองอะไร
เหมือนเรื่องเด็กผู้ชายที่เก็บไว้เขาไม่บอก
ใช่ใช่
เป็นเด็กในทางการเขาไม่อยากบอกสบายใจ ไหนๆวันนี้คบมา10 ปีแล้วโชว์หวานในรายการเราหน่อย1 2 3
ขอบคุณครับขอบคุณครับแซวเล่นนะครับพี่ทางนู้นนะพี่